สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Civic FC นะฮะ รุ่น 1.8e ครับ เกียร์ออโต้ ปี 2016 ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 529,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงนะหรือจะจัดรวมกับค่างวดไปเลยก็ได้นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทครับ 84 งวด หรือ 9,000 กว่าบาทครับ 72 งวด รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดภายในตัวซาเรียบร้อยนะฮะเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็กคู่นะฮะ ปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สภาพสวยครับ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถประวัติเช็คศูนย์ตลอดไร้ตำหนิครับ ภายในก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะสภาพใหม่เนี่ยไม่มีขาดไม่มีแตก กุญแจครบ 2 ดอก บุ๊กสวิตช์ครบครับ เครื่องยนต์เบนซิน1,800 ซีซีนะฮะไม่เคยติดแก๊ส สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเกียร์ปกติ นิ่งเงียบครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วก่อนขาย สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ